กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับจะเป็น FC หรือบ่มี FC นะครับเนาะทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วนะครับโดยกับผมโอเยนะครับเนาะหลังจากที่นะครับบ่ได้ซ้อมเสียงนะครับมาหลายมื้อหลายวันนะครับเนาะครับช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนนะครับหน้าไรหน้าหน้านะครับเนาะครับพ่อพี่น้องทางอุดรนะครับหรือพ่อพี่น้องทั่วไทยนะครับอาจจะทำไรทำหน้านะครับเนาะครับมาเรียนแจ้งให้พ่อพี่น้องได้ทราบกันนะครับโอเยหยุดชะงัก เพราะสาเหตุนะครับเนาะนะครับ ช่วงนี้ติดภารกิจนะครับทั้งทงทั้งหน้านะครับเนาะทั้งบ้านทั้งเรือนเนี่ยก็เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะได้พักหยุดการค้าขายไปนะครับเนาะคันอุย จะไปทำการค้าขายนะครับในเมื่อหน้าเมื่อในจะเรียนแจ้งให้พ่อพี่น้อง FC พ่อพี่น้องผู้หนุนได้รับทราบทั่วถึงกันกันแหละนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเนาะมื้อนี้มาใครเครียดนะครับเนาะใครเหนื่อยใครร้อนนะครับเนาะครับต้องขออนุญาตใช้เสียงในวันพระวันเจ้านี้กันแหละนะครับเนาะ เพื่อนะครับบทเพลงนี้เพื่อเป็นคนกำลังใจนะครับเนาะ ให้นะครับ นายทหารนะครับ ท่านผู้ใหญ่นะครับ ทุกๆคนท่านกันแล้วนะครับ ทางอุดรทั่วไทยกันแล้วนะครับเนาะเป็นรั้วของชาตินะครับอุยก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้ ท่านพลทหารทุกๆนายทุกๆท่านนะครับเนาะให้ตลอดปลอดภัยเด้อนะครับเนาะ บทเพลงนี้นะครับฝากตอนมิตรแคนแฟนหมอลำได้ฟังกันนะครับขออนุญาตใส่บทเพลงของอาจารย์ไผ่พงศธรนะครับในการซ้อมเสียงในมื้อนี้หลังจากที่วีบ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อหลายวันนะครับเนาะเพื่อเป็นคนกำลังใจให้พ่อพี่น้องนะครับก้าวเดินต่อๆไปเด้อนะครับผู้ค้าผู้ขายผู้ทำการทำงานผู้ทำไร่ทำนาทำสวนให้สำเร็จทุกประการนะครับเนาะครับรวมไปถึงนะครับ นายทหารท่านผู้น้อยท่านผู้ใหญ่นะครับ ทุกๆคนท่านก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อนะครับเนาะ ทุกๆคนท่านทาง อุดรทั่วไทยนะครับ กันแล้วกันนะครับ เชิญครับกับทบ2ลูกอีสานนะครับบทเพลงนี้ ฝากตอนเป็นคนกำลังใจของนะครับ เป็นคนกำลังใจให้แม่ทัพนะครับเนาะ นายทหารทุกๆคนท่านนะครับเนาะเป็นนายผู้น้อยผู้ใหญ่ก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อนะครับ เอาตึงๆตาซากับทบ2ลูกอีสานนะครับเนาะเชิญครับในการทดสอบเสียงนะครับเนาะ ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหารหนุ่มทบ2ลูกอีสานมาประจำการชายแดนมาเล บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพาให้วาวีชีวิตดังเรดำน้อยรอยเรแขนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืน บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจรตอนนี้ รุ่มดึกช่วยมา วิววี คงรับฝันดีการตลอดคืน หนุ่มทหารเกณฑ์ออกราตเวนเสียจนดึกตื่นเดือนห้อยดาวตกเสียงนกกลางคืนเบี้ยวซ้อมเสียงปืนจากชายขาวไกล ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวกนาวีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนาแต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไรเมื่อพี่น้องให้ จะไม่ทุกมา เทียบเขาบูโด ภาพทำเมินไกลมากมายความรักที่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมในน้อยกอดปืนยืนยามตีสามกว่าเสียงโทรศัพท์ ของแม่แววมาหัวใจขวัญว่าคิดฮอดบ้านดี เอาจากเรื่องดาซาฝากตอนนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับเนาะให้ก้าวให้เดินต่อไปเด้อนะครับผู้ค้าผู้ขายผู้ทำการทำงานนะครับทางอุดรทั่วไทยนะครับเนาะเมืองนอกเมืองนาก็ดีนะครับเนาะก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ สมดังใจปองนะครับเนาะก็ขอให้นะครับ เนี่ยครับผู้ทหารใน ท่านผู้ใหญ่นะครับเนาะท่านผู้น้อยตลอดปลอดภัยเด้อนะครับ แล้วกันนะครับในวันพระวันเจ้านี้ สถานการณ์สาวกนาวีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย ปลดประจำการจากบ้านเมื่อไรเมื่อพี่น้องให้ จะไม่โทรมา เรียกเขาบูดงภาพช้ำเมินไกลมากมายความรักที่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่าเสียงโทรศัพท์ของแม่แววมาหัวใจขวัญว่า คิดฮอดบ้านดี อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่าเสียงโทรศัพท์ของแม่แววมาหัวใจขวัญว่า ม คิดฮอดบ้านดี ครับสวัสดีครับงามๆกันแล้วนะครับ บทเพลงนี้ซึ่งซาซานะครับเนาะฝากตอนมิตรหมอแคนแฟนหมอลองหมอลำนะครับเนาะครับ และก็ขอมาเรียนแจ้งให้พ่อพี่น้อง FC นะครับเนาะได้รับทราบนะครับเนาะทั่วถึงกันนะครับเนาะนะครับรวมไปถึงพ่อพี่น้องผู้หนุนนะครับเนาะครับ ก็ขอให้รับทราบและเข้าใจนะครับรวมไปถึงพ่อพี่น้องผู้ติดตามเพิ่มก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับเนาะมาเมื่อนี้ก็มาซ้อมเสียงคลายเครียดนะครับคลายร้อนนะครับคลายเหนื่อยนะครับเนาะในช่วงหน้าฝนหน้าไรหน้าหน้านี้นะครับเนาะโอ้ยก็ ทำไรทำหน้านะครับคือกันนะครับในสำหรับในปีนี้นะครับเนาะนะครับก็มาเรียนแจ้งให้พ่อพี่น้องได้รับทราบกันนะครับเนาะนะครับ มาซ้อมเสียงเมื่อนี้ในวันนี้เพราะว่านะครับเนาะ ในวันพระวันเสาร์นี่ก็ต้องขออนุญาตใช้เสียงเด้อนะครับเนาะนะครับในการซ้อมเสียงนะครับเนาะ รวมไปถึงมาเรียนแจ้งให้พ่อพี่น้องได้รับทราบนะครับที่เวยุทธก็คือว่านะครับเนาะ ต้องทำภารกิจนะครับเนาะทั้งทงทั้งหน้าทั้งบ้านทั้งเรือนนะครับที่ติดค้างไว้ให้มันเสร็จมันจบซะก่อนนะครับเนาะเวียจังเจดหวนขึ้นไปหาพ่อพี่น้องนะครับผู้อุดหนุนนะครับในอยู่นกินที่เวียเคยได้ขายมานะครับเนาะเวียก็ บ่ได้ขายแพงนะครับผู้บ่มีก็ลดโอนสแกนได้ทุกๆคนท่านนะครับทางอุดรทั่วไทยนะครับเนาะ นะครับฝากไว้แต่น้อยคันว่ารถโอนสแกนได้มันก็รถโอนสแกนได้ทางอุดรทั่วไทยนะครับเนาะถ้าว่าก็ขายอยู่อุดรก็นะครับเนาะก็รถโอนสแกนได้แค่อุดรนะครับเนาะนะครับ <coughs> อันนี้ก็เว้าพ่อโลไปพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะประทานอภัยหลายๆเด้อที่พูดผิดไปนะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยก็แล้วกันมื้อนี้มาซ้อมๆเสียงนะครับเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้นะครับ นายพลทหารนะครับเนาะท่านแม่ทัพนะครับเนาะนะครับที่เป็นรั้วของประเทศชาติประเทศไทยเฮานะครับเนาะครับที่อยู่ นะครับ ทางนะครับ ชายแดนนะครับไทยกัมพูชานะครับเนาะครับสิเป็นท่านผู้น้อยท่านผู้ใหญ่นะครับนายทหารนะครับเนาะ ท่านนายพลหรือท่านแม่ทัพนะครับเนาะนะครับก็ขอให้ทุกๆคนท่านนะครับตลอดปลอดภัยเด้อนะครับขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมนะครับเนาะ แบบตลอดปลอดภัยนะครับขึ้นมาญาติหาญาติพี่น้องนะครับเหมือนเดิมขึ้นมาหา ผู้เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นเมียเหมือนเดิมให้ตลอดปลอดภัยทุกคนท่านนะครับเนาะนะครับในวันพระวันเจ้านี่คือวันศักดิ์สิทธิ์กันแล้วกันนะครับเนาะโอ้ยก็ต้องขออนุญาตใส่เสียงเด้อนะครับเนาะและก็บ่ได้นะครับ หมิ่นประมาทผู้ใดนะครับเนาะซ้อมเสียงนี่คือนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับ ผู้ทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ยนะครับพ่อพี่น้อง FC ผู้หนุนเนี่ยมาเรียนแจ้งให้พ่อพี่น้องได้รับทราบแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจนะครับเนาะให้รั้วของชาติคือนะครับท่านแม่ทัพหรือว่าท่านนายพลนะครับนายทหารนะครับท่านผู้น้อยท่านผู้ใหญ่ให้ทุกๆคนท่านนะครับเนาะเป็นรั้วของชาตินะครับเนาะ กลับขึ้นมานะครับกลุ่มของทุกๆท่านครับมาหาพ่อหาแม่หาพี่น้องครับญาติพี่น้องผู้ญาติยายให้ตลอดปลอดภัยทุกๆคนท่านเด้อในวันพระวันเสาร์นี้วีก็ขอพูดคุยนะครับเนาะ ก็ ขอทุกๆท่านตลอดปลอดภัยเด้อสาธุนะครับเนาะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับเนาะวีก็บ่ พูดมากหลาย ใหญ่ห่างครับนะครับวีก็สิขอยุตินะครับในการซ้อมๆเสียงไว้ แค่นี้นะครับเนาะหลังจากที่บ่ได้ซ้อมเสียงมา นานหลายวันกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับกราบสวัสดีครับขออนุญาตใส่เสียงเด้อนะครับเนาะครับ บ่ได้หมิ่นประมาทถึงผู้ใดนะครับเนาะอันนี้คือซ้อมเสียงเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ ทุกๆคนท่านทางอุดรทั่วไทยครับทางเมืองนอกเมืองนาก็ดีนะครับเนาะให้พวกพี่น้องก้าวเดินต่อๆไปพร้อมๆกันกับอุยกันแล้วนะครับเนาะนะครับ และย้ำอีกรอบและก็เป็นขวัญกำลังใจให้ ท่านแม่ทัพพลทหารนายใหญ่ๆหรือว่าท่านผู้น้อยผู้ใหญ่นะครับ ทุกๆท่านทุกๆชีวิตให้ตลอดปลอดภัยขึ้นมากลุ่มเหมือนเดิมนะครับเนาะ ครับ หลังจาก สงครามสงบนะครับเนาะขึ้นมาหาพี่หาน้องเหมือนเดิมนะครับหาพ่อตู่พ่อตาคุณยายเฮาเหมือนเดิม หาพ่อหาแม่เหมือนเดิมกันแล้วกันนะครับกราบสวัสดีครับงามๆก็ขอให้พ่อพี่น้องในวันพระวันเจ้านี่ขอให้พ่อพี่น้องจงนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆคนท่านกันแล้วกันนะครับโอเคครับผมพูดย้ำๆบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อยันพ่อพี่น้องบ่เข้าใจกันแหละนะครับโอเคครับครับผม สวัสดีครับงามๆนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันแหละนะครับ โอเคครับครับผม